สวัสดีครับ วันนี้ DT นอกรอบนะครับ เรามาจัดเซอร์ไพรส์นิดๆหน่อยๆนะครับ วันนี้เป็นวันเกิดของแอดโบนะครับ แอดมินโบของเรา ก็ ไม่มีอะไรมากครับ ก็ Happy Birthday to you นะครับ เดี๋ยวร้องให้ฟังหนึ่งรอบนะครับหนึ่งสองสามพี่ชันไหม Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you เย้นะครับ Happy birthday นะครับ ครบรอบเท่าไหร่เอ่ย19ขวบใช่ไหม ก็ขอให้มีความสุขมากๆเนาะ แล้วก็อะไรดีอะ คิดสิ่งใดก็สมปรารถนาเนาะเรียนก็ได้ A ตัวเยอะๆ เกรด A เกรด A เล่นเกมอะไรก็เวลตันเวลเต็มทุกเวลอะไรวะโอ้ยงงเขิน มา happybirthday คนในเฟซเอง ก็เอาเป็นว่าทุกอย่างประสบความสำเร็จแล้วกันเนาะ แล้วก็ กลับมาหาเว้ยคิดถึง กลับมาหาบ้างอะไรบ้าง โอเคครับ แล้วเจอกันใหม่เนาะ สวัสดีครับ